วันนี้เรามาเริ่มถ่าย วิดีโอ เนื้อที่สองไร่นะพี่สองไร่สองงาน ฮะเศษนิดๆพร้อมบ้านสามหลังนะฮะพร้อมบ้านสามหลัง ที่ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก จะพื้นที่จะ ล้อมรั้ว รอบหมดเลยฮะ นี่นะครับล้อมหมดเลย ก็ในพื้นที่ก็จะมีต้น ผลไม้ก็คือมะยงชิดกับกระท้อนมะม่วงเป็นบางส่วน บ้านสามหลังนะพี่บ้านสามหลังขายยกทั้งหมดเลยนะทั้งทั้งหมดเลย สองล้านห้าแสน นี่นะโฉนดบ้านสามหลัง ครับ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกพี่ เราจะให้ดูบ้านนะ คือหลังใหญ่นี่คือหลังตรงกลาง แล้วถัดไปแถบซ้ายก็คือ หลังเล็กย่อมลงมา แล้วก็แถบขวาอีกหลังหนึ่งนะฮะ แถบขวา อีกหลังหนึ่งสามหลังนะพี่ เนื้อที่สองไร่สองงาน นี่นะ ยกหมดเลยพี่ทั้งบ้านทั้งที่ สองล้านห้าแสน อันนี้ก็จะเป็น หน้าบ้านก็จะเป็น มีบ่อครับบ่ออันนี้คือบ่อน้ำบาดาลเนาะ ก็จะเป็นอันนี้เนื้อที่ด้านด้านหน้าของตัวบ้านนะก็จะพื้นโล่ง ก็จะมีต้นผลไม้ ก็คือกระท้อนกับมะยงชิดแล้วมะม่วง พื้นที่นี่ ล้อมรั้วหมดแล้วนะฮะล้อมรั้วหมดเลย เป็นกำแพงปูน อันนี้เข้ามาชมด้านใน ตำบลปากขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ นี่ฮะบ้านสามหลัง อันนี้หลังที่หนึ่งนะหลังขวา อันนี้สองชั้นหลังตรงกลางหลังใหญ่ หลังที่สามก็คือแถบซ้าย นะครับ สนใจติดต่อครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม